1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาไลฟ์สดเด้อถ่ายวีดีโอนะครับ โยมแม่สานะครับจุฑามาศกจิวผาพร้อมด้วยณัฐพงศ์นะครับ และก็แม่วุ้นนะครับ เด้อญาติพี่น้องนะครับมาช่วยเตรียมภัตตาหารนะครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับต้องการ นะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับก็เลยขอความเมตตานะครับพระอาจารย์พระครูใบดีกาหนูเพียรนะครับ พร้อมด้วยโยมณัฐพงษ์โยมแม่สานี่ครับหลาน รุ่งเรืองโภชนานะครับจากอำนาจเจริญนะครับมาช่วยจัดภัตตาหารให้นะครับนี่นะครับ มองเห็นแล้วอร่อยเลยนะครับ เคยฉันข้าวต้มปลาของโยมแล้วประทับจิตประทับใจนะครับ ก็เลยบอกโอ้อยากจะถวายนะครับของอร่อยอร่อยแก่ครูบาอาจารย์นะครับปกติก็อร่อยทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ตามใจตัวเองบ้างนะครับ สิ่งที่ตัวเองชอบนะครับนะครับ นี่นะครับกำลังจะเตรียมนะครับได้อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของแม่ขาวแม่ชีนะครับผู้มีบุญมากนะครับ เด้อนะครับกำลังจะเตรียมนะครับ ได้กลิ่นมาแล้วนะครับความอร่อยมาเยือนนิดๆนะครับ <laughs> เด้อนะครับ เป็นข้าวต้มปลานะครับ เห็นชื่อโภชนะอาหารแล้วนะครับเด้อนะครับโยมณัฐพงศ์นะครับโยมจุฑามาศกจิวผาพร้อมด้วยทีมงานนะครับช่วยเตรียมภัตตาหารนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ฉันเบาๆนะครับช่วงเพลจะได้มีผู้ลงฉันนะครับถ้าเป็นหนัก ในช่วงเพลนะครับก็จะไม่มี รูปไหนลงมาอีกนะครับก็เลย <laughs> เด้อนะครับนี่นะครับโยมมาช่วยจัดนะครับ ได้รับความเมตตาจากญาติโยมนะครับช่วยอนุเคราะห์นะครับเตรียมภัตตาหารช่วยนะครับเด้อ ทางโน้นเป็นบ้านชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบอนะครับ <laughs> วันนี้มีต้นเงินหลายต้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนฟ้าชลทาตกลงมานะครับ เด้อนะครับ บรรยากาศแบบนี้ไม่รู้ญาติพี่น้องจะมาได้หรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้ ว่าจะทำง่ายๆสงสัยจะง่ายจริงๆนะครับ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะมีส้มตำ100 ล้านหรือเปล่านะครับ อันนี้เฮ็ดใส่หยังนี่หือนี่หือ
อันนี้ใส่ ก็แล้วอันไอศกรีม
ใส่ไอศครีมโอ้มีถั่วด้วยนะครับ เด้อวันนี้ไอศครีมพิเศษนะครับมีขนมปังด้วยมีถั่วด้วยนะครับ เด้อนะครับแต่ว่าอากาศมันไม่เป็นใจนะครับมันต้องอากาศร้อนๆนะครับ อากาศหนาวกับ ไอศครีมเย็นๆนี่ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะครับ เด้อนี่นะครับแผนกปิ้งนะครับ <laughs> นะครับแม่ประเรียนธรรม9ประโยคนะครับเด้อนะครับดูแลหน้าที่ทางกับปิยภูมิโรงครัวนะครับปกติจะเห็นเลือกตั้งแต่กระเทียมกับหอมนะครับ ยัง ฝ่ายผักอร่อยนะครับนี่นะครับคัดสรรเป็นพิเศษนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ
ตำมื้อนี่เพิ่น ทุกปีเพิ่นย่ำมาปีนี้เพิ่นสิมีย่ำมาบ่คะบอกฮู
รู้สึกว่าเอาหน่วยมาเลย
โอ้เอาน้อยมากมื้อคืนแม่นบ่ค่ะ
ที่จะได้ละเฮาบาดนี้
บ่แม่นค่ะบ่เป็นหยังเพียงแต่ว่าถ้าขาน้อยเตรียมมานี่ย่านทั้งคุณเขามาทับน่ะนะ
เอาหน่วยมันมาเลยบ่มีมาพุ่นเด้อบ่ ห่วยสั่งเพิ่นว่าบ่ต้องเตรียมหยังหรอกแต่ใจมาโลดว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็สิมาให้ดอกแล้วแต่เพิ่นซะว่าซั่น
บัดมื้อนี้ค่ะสิถวาย
แต่ว่าหยังเนาะบัด
กล้วย
ตำกล้วยสาธุอนุโมทนานะครับวันนี้จะได้ฉันตำกล้วยเด้อนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับไม่เคยฉันตำกล้วยอร่อยที่สุดในโลกนะครับให้มา
ว่าซะ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถ้าฉันแล้วไม่แค้นนะครับให้รับประกันได้นะครับ <laughs> ตำกล้วยนะครับเด้อนะครับ โอ้ย
โมทนาเด้อ
สาธุอนุโมทนาเด้ออ้าวสำนีละเด้อ